ครับก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ ในช่อง YouTube นะครับ ครับก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ครับคลิปนี้นะครับผมนะครับขอรีวิวนะครับ สัตตะโลหะนะครับ ยุคต้นๆนะครับของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองสีนวลนะครับ แล้วก็ หลวงพ่อเดิมนะครับ แห่งวัดหนองโพนะครับ ซึ่งท่านทั้งสองก็ถือได้ว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องนะครับมีศักดิ์เป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นศิษย์อาจารย์ก็ว่าได้เลยนะครับ สัตตะโลหะนะครับ ยุคต้นๆนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งวัดหนองสีนวลแล้วก็ ของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ ซึ่งวัดของท่านทั้งสองก็ ทุกวันนี้ก็ถือว่าไม่ไกลนะครับ แต่ถ้าเป็นยุคของท่านแล้วนะครับ ยุค 90 ปี 100 ปีเมื่อก่อนนะครับ ก็อาจจะไกลนะครับ เดินทางลำบากนะครับ ต้องใช้ ช้างเป็นพาหนะนะครับ ก็ อาจจะรีวิวยากหน่อยนะครับ เพราะความยาวนะครับ ความยาวของดาบนะครับ ซึ่งดาบของ หลวงพ่อรุ่งท่านนะครับ ก็มีความยาวอยู่ที่ 33 นิ้วครึ่งเลยนะครับ ความยาวฝักรวมด้ามนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ความเก่านะครับ นี่ครับ ฝักรวมด้ามนะครับ 33 นิ้ว ใบดาบอยู่ที่ 30 นิ้วนะครับ นี่นะครับ ตรง ปลายสุดของด้ามนะครับ จะเป็น คมสีหน้านะครับ หรือยังไงนะครับ นี่นะครับ เป็นทองเหลืองนะครับ สวยงามนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ สวยงาม ดูสภาพไม้นะครับ เก่าๆนะครับ แล้วก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินเก่านะครับนี่นะครับ ดูความคำคล้าของเงินนะครับ แผ่นเงินนะครับ ที่มี ตะคันธรรมชาติจับอยู่ในร่องหลืบนะครับ นี่ครับผมไม่ได้ขัดไม่ได้ถูนะครับ นี่นะครับ แบบเดิมๆแบบธรรมชาตินะครับ เก่าๆนะครับ มาดูสภาพไม้นะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ ท่านได้ห้อยไว้อยู่ข้างฝาบ้านนะครับ เป็นบ้านไม้นะครับ ซึ่งท่านก็กำลังจะทำ รื้อปลูก ใหม่นะครับนี่นะครับ ส่วนรัดตรงนี้นะครับ เป็นหวายแต่น่าจะลง คล้ายๆยางอะไรสักอย่างครับยางโบราณนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกันกับไม้นะครับนี่นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ได้ตอกหมุดไว้นะครับ ยึดไว้นะครับกัน ฝักแยกนะครับนี่นะครับ ตรงนี้นะครับ คล้ายๆตะกรุดนะครับ นี่ครับ ถ้าจะเป็นตะกรุดก็คงจะเป็นตะกรุดเงินนะครับเป็นแท่งๆนะครับ คล้ายตะปูนะครับแต่คงจะไม่ใช่ตะปูนะครับ ความเก่าของไม้นะครับ ชมใบดาบนะครับที่มีความยาวนะครับ21 นิ้วครึ่งนะครับ ดูสภาพเหล็กนะครับดูเหล็กนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ เหล็กออกสีเขียวนะครับ33 นิ้วครึ่งนะครับใบดาบอยู่ที่21 นิ้วนะครับ21 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถือว่า มีเป็นดาบ ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับ ถ้าเป็นดาบสั้นก็อยู่ประมาณ20 กว่าๆนะครับ มีตะกรุดนะครับ9 ดอกนะครับ เงินทองนาคนะครับตะกรุด3กษัตริย์นะครับ เงินทองนาคนะครับ นี่ครับรอยตอกนะครับลึกๆนะครับ นี่ครับ ความเก่าของคลั่งนะครับเก่าๆแห้งๆเดิมๆนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้ไม่ได้ขัดนะครับน่าจะเป็นรอย ฝังเงินมาหรือเปล่านะครับไม่ได้ขัดนะครับไม่ใช่รอย ที่เกิดจากการเสียดสีชักเข้า ของใบมีดของใบดาบนะครับนี่นะครับเขาจะเป็นมาแบบนี้เลยนะครับ ไม่ได้เกิดจากรอยที่เราดึงออกมาจากฝักนะครับ สังเกตดูนะครับ นี่รอยตอกนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายมาได้นะครับ 061-059-1663 นะครับแอดไลน์มาได้นะครับ ท่านไหนมีความชอบดาบนะครับ มาชมเล่มที่2นะครับเล่มนี้นะครับเป็นของหลวงพ่อเดิมท่านนะครับ ซึ่งมีความ เล็กลงมาหน่อยนะครับมีความยาวอยู่ที่21นิ้วครึ่งนะครับ ขออภัยนะครับ ฝักรวมด้ามอยู่ที่30นิ้วนะครับใบยาวอยู่ที่16นิ้วนะครับเล่มนี้ก็ถือว่าเป็นดาบ ยุคต้นๆของท่านนะครับเป็นดาบ ชั้นครูเลยนะครับนี่นะครับ เก่าๆเดิมๆได้ลงรักไว้นะครับ ความยาว30นะครับ ใบยาวอยู่ที่16นิ้วนะครับ รัดด้วยปีเนียมนะครับฝักรัดด้วยปีเนียมนะครับแล้วก็มีเชือก เก่าๆนะครับรัดนะครับนี่นะครับ จะมารัดมาพร้อมกันกระดาบนะครับ ตามไม้ฝักไม้นะครับ ฝักด้ามก็ลง รักไว้นะครับปิดทองไว้นะครับ ใบดาบนะครับจะออกสีเขียวเช่นกันนะครับสีเขียวอมดำนะครับครับเป็นลายใบโพโบราณนะครับยุคต้นๆของท่านนะครับ นี่นะครับใบยาวอยู่ที่16นิ้วนะครับ ใบเหล็กสวยงามนะครับใบดาบเล่มนี้นะครับสวยงามนะครับ น่องเลือดตอกลึกๆนะครับ ดูข้างนะครับ นี่ครับ ข้างแห้งนะครับไม่สั่นไม่คลอนนะครับแน่นปึ๊กนะครับ สังเกตดูใบดาบทั้งสองเล่มนะครับของหลวงพ่อรุ่งแล้วก็หลวงพ่อเดิมนะครับ ใบเหล็กนะครับยุคต้นเนี่ยจะคล้ายกันนะครับเห็นไหมครับ ใบดาบนะครับทำจากเหล็กที่คล้ายกันนะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับก็ทักทายมาได้นะครับผมที่ 0610591663 นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ